IMF เตือนเสี่ยงฟองสบู่แตกในหุ้น เอ ไอ ค่ะ หลังจากที่มูลค่าของหุ้นนะคะ พุ่งแรงไม่ต่างจากยุคของฟองสบู่ ดอทคอม เมื่อปี สองพัน ค่ะ เศรษฐกิจโลกน่าห่วงค่ะ ต้องจับตาและเฝ้าระวังกันให้ดี เพราะมีหลายปัจจัยที่มากระแทก และล่าสุดนะคะกับคำเตือนครั้งใหม่ที่มาจาก IMF ค่ะ โดยทางคริสตาลีนา จอร์จิวา กรรมการผู้จัดการ IMF กล่าวถ้อยแถลงก่อนการประชุมประจำปีนะคะ ระบุว่าเตือนว่าตลาดหุ้นที่กำลังคึกคักในวันนี้ เพราะ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์อาจจะพลิกกลับอย่างฉับพลันได้ค่ะ หากผลลัพธ์นั้นไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ ราคาหุ้นหลายตัวในกลุ่มเทคโนโลยีกำลังซ้อนความเชื่อที่มากเกินไปค่ะ ซึ่งอาจทำให้มูลค่าหุ้นถูกตรึงไว้เกินศักยภาพที่แท้จริงด้วย โดยเธอกล่าวย้ำแล้วก็ชี้ให้เห็นนะคะ บอกว่ามูลค่าของหุ้นในวันนี้กำลังเข้าใกล้ระดับเดียวกับช่วงฟองสบู่ ดอทคอม เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนค่ะ ในยุคที่โลกนั้นเคยหลงไหลกับอินเทอร์เน็ต เช่นเดียวกับวันนี้นะคะ กระแสความตื่นตัวต่อ เอ ไอ ได้มาช่วยจุดไฟให้กับตลาดหุ้นทั่วโลก และช่วยพยุงเศรษฐกิจโลกเอาไว้ แต่ถ้าหากมีการปรับฐานของราคาหุ้นอย่างรุนแรงขึ้นมาเมื่อใดก็ตามค่ะ หรือพูดง่ายๆ หากฟองสบู่นั้นแตกขึ้นมา ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อเศรษฐกิจโลกได้เลย และที่สำคัญนะคะก็คือประเทศกำลังพัฒนาจะต้องรับแรงกดดันหนักที่สุดค่ะ เพราะว่ามีช่องว่างในการบริหารความเสี่ยง การเข้าถึงเงินกู้ ดอกเบี้ยสูง และระบบการเงินที่อ่อนไหวต่อแรงช็อก ราคาหุ้นตกอาจก่อแรงกดดันต่ออัตราแลกเปลี่ยนและหนี้ต่างประเทศ สำหรับคำเตือนที่ออกมาในครั้งนี้นะคะ ถือว่าชัดเจนมากกว่าคำเตือนที่เคยออกมาในอดีตค่ะ อย่างเช่นคำแถลงของ IMF เมื่อตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ ที่กล่าวถึงมูลค่าหุ้นที่ยังคงสูง และเสี่ยงที่จะเกิดฟองสบู่แตกแบบไร้ระเบียบ และหลังจากนั้นในเวลาไม่กี่เดือนต่อมาค่ะ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั้นต้องลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาพยุงตลาดเอาไว้ และวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ IMF นะคะ ที่ออกโรงเตือน ล่าสุดค่ะ ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี นะคะ ก็ออกมาประกาศเตือนถึงความเสี่ยงในการปรับฐานอย่างรุนแรงในตลาดการเงินโลกเช่นกันค่ะ ซึ่งคณะกรรมการนโยบายการเงินของ บี โอ อี นะคะ ได้ออกแถลงการเปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบันกับวิกฤต ดอทคอม เมื่อปี สองพัน ค่ะ บี โอ อี ระบุนะคะว่าความเสี่ยงต่อการปรับฐานของตลาดนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ จากตัวชี้วัดสำคัญอย่างอัตราส่วนราคาต่อกำไร โดยใช้ค่าเฉลี่ยของกำไรต่อหุ้น สิบ ปีย้อนหลัง และปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อของหุ้นสหรัฐ กำลังเข้าใกล้ระดับที่เคยเกิดในยุคฟองสบู่ ดอทคอม ค่ะ ดัชนี S and P ห้าร้อย นะคะ ที่รวมบริษัทขนาดใหญ่ในตลาดสหรัฐ ปัจจุบันนี้ซื้อขายที่ระดับ พี อี ล่วงหน้า หนึ่ง ปี ประมาณ ยี่สิบห้า เท่า ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยในประวัติศาสตร์ค่ะ แม้ว่าจะยังไม่แตะระดับนะคะ เทียบเท่ากับยุคฟองสบู่ ดอทคอม เมื่อปี สองพัน ก็ตาม แต่ว่าสำหรับปีนี้ค่ะ S and P ห้าร้อย นั้นพุ่งขึ้นไปแล้วกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดีดกลับขึ้นมานะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศภาษีการค้าเมื่อช่วงเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่ง บี โอ อี เองก็เตือนด้วยนะคะว่ามูลค่าตลาดหุ้นนั้นดูเหมือนว่าจะถูกผลักขึ้นสูงเกินจริงในหลายตัวชี้วัดค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของเทคโนโลยีนะคะ ที่มุ่งเน้น เอ ไอ เมื่อรวมกับโครงสร้างตลาดที่มีการกระจุกตัวสูง โดยเฉพาะดัชนีหลักอย่าง S and P ห้าร้อย ทำให้ตลาดนั้นมีความเปราะบางอย่างยิ่งค่ะ ถ้าหากความคาดหวังใน เอ ไอ นั้นลดลงจากที่ประเมินเอาไว้ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือปัจจุบันนี้หุ้นเทคโนโลยี ห้า อันดับแรกครองสัดส่วนมากเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวมทั้งหมดของ S and P ห้าร้อย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเกิดว่ามีการปรับราคาของหุ้น เอ ไอ ผลกระทบต่อผู้ลงทุนนั้นจะรุนแรงกว่าปกติค่ะ เพราะว่าน้ำหนักของหุ้นเทคในตลาดรวมนะคะ มีมากกว่าทุกยุคที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เสียงเตือนยังประสานรับจากหลายฟากฝั่งค่ะ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ความเห็นจากเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan Chase ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าเขากังวลมากกว่าคนอื่นๆ ต่อความเสี่ยงในตลาดหุ้นที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และอาจมองว่ามีแนวโน้มปรับฐานในระดับที่สำคัญค่ะ ขณะที่เดวิดโซโลมอน ซี อี โอ ของ Goldman Sachs ก็ออกมาเตือนเช่นกันค่ะ ถึงโอกาสที่จะเกิด drawdown ในตลาดหุ้นนะคะ ในช่วง สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้านี้ เนื่องจากการประเมินมูลค่าบางส่วนนั้นอาจเกินจริงค่ะ จนเม็ดเงินจำนวนมากนั้นอาจไม่สามารถคืนทุนได้ตามที่หวังเอาไว้ แม้กระทั่ง Vanguard Group ก็เคยเตือนเช่นกันนะคะ บอกว่าตลาดหุ้นที่รับแรงหนุนจากหุ้น เอ ไอ อาจเผชิญการปรับฐานได้ค่ะ เพราะว่านักลงทุนประเมินโอกาสสูงเกินไปว่า เอ ไอ นั้นจะมาเปลี่ยนแปลงผลผลิต หรือว่า productivity ได้เทียบเท่ากับการมาของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในอดีตนั่นเองค่ะ คำเตือนน่ากลัวแล้วก็น่าตกใจค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีความเห็นที่สวนทางมาเช่นกันนะคะ ที่มั่นใจว่าจะไม่เกิดฟองสบู่แตกในหุ้น เอ ไอ อย่างแน่นอน หรือหากเกิดขึ้นจริงนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่เชิงบวกค่ะ มุมมองเรื่องหุ้น เอ ไอ และความเสี่ยงฟองสบู่แตกมีออกมาหลายด้านค่ะ บางส่วนก็มองนะคะว่าไม่เหมือนกับยุคของฟองสบู่ ดอทคอม อย่างแน่นอน โดยเฉพาะความเห็นจาก Jensen Huang ซี อี โอ ของ Nvidia ค่ะ ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี นะคะ ระบุว่ากระแส เอ ไอ ในครั้งนี้แตกต่างจากยุค ดอทคอม เป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในปัจจุบัน อย่างเช่น Microsoft Google และ Meta มีฐานทุนและรายได้ที่แข็งแกร่งมากกว่าสมัยนั้น ทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดฟองสบู่แตก หรือว่าล่มสลายอย่าง ดอทคอม ต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งเขาก็เน้นย้ำเลยนะคะว่าความต้องการด้านคอมพิวติ้งสำหรับ เอ ไอ เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ และเงินลงทุนเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะสร้างผลกำไรให้กับนักลงทุนเท่านั้น แต่ว่ายังมาช่วยหนุนนวัตกรรมและผลผลิตที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวมด้วยค่ะ ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ก็มีมุมมองที่ใกล้เคียงกับ ซี อี โอ ของ Nvidia เช่นกันค่ะ โดย Mary Daly ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะคะ ระบุไว้นะคะบอกว่าทางเศรษฐศาสตร์นั้นเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฟองสบู่เชิงบวกค่ะ แม้ว่าบางการลงทุนนั้นอาจไม่ให้ผลตอบแทนตามที่คาดหวัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเงินลงทุนเหล่านี้นะคะ สามารถสร้างนวัตกรรมและเพิ่มผลผลิตให้แก่เศรษฐกิจได้จริงค่ะ ซึ่งเธอย้ำเลยนะคะว่าฟองสบู่ เอ ไอ แตกต่างจากฟองสบู่ยุค ดอทคอม ค่ะ เพราะว่าบริษัทนั้นมีโครงสร้างการเงินที่มั่นคง สามารถรองรับการลงทุนขนาดใหญ่ และนักลงทุนเองนะคะก็มีข้อมูลและความเข้าใจในการบริหารความเสี่ยงมากขึ้น สำหรับฟองสบู่ ดอทคอม นะคะ เกิดขึ้นมาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงต้นทศวรรษ สองพัน ค่ะ เป็นช่วงที่บริษัทเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตในสหรัฐนะคะ ถูกประเมินค่าเอาไว้สูงเกินจริง นักลงทุนเชื่อว่าการเติบโตของอินเทอร์เน็ตจะสร้างรายได้มหาศาล ทำให้ราคาหุ้นของบริษัท ดอทคอม นั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าหลายบริษัทนั้นยังไม่ได้กำไรจริงค่ะ และบริษัทเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นสตาร์ทอัพนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น มีรายได้จำกัด แต่ว่าถูกเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะ หรือว่า ไอ พี โอ ด้วยราคาที่สูงค่ะ นักลงทุนรายย่อยและสถาบันต่างเข้าซื้อหุ้นด้วยความคาดหวังว่าจะได้กำไรเร็วค่ะ ซึ่งในช่วงของฟองสบู่ ดอทคอม นะคะ ดัชนี NASDAQ Composite พุ่งจากประมาณ หนึ่งพัน จุดนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า พุ่งไปเกือบ ห้าพัน จุดค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมของปี สองพัน ซึ่งการเติบโตนี้ก็เป็นการสะท้อนนะคะ ถึงความตื่นตัวต่อเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ว่าขาดความสอดคล้องกับผลประกอบการจริงของบริษัท การประเมินค่าสูงเกินจริงนี้จึงสร้างความเปราะบางให้แก่ตลาดเป็นอย่างมากค่ะ และหลังจากเหตุการณ์ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพัน นะคะ เริ่มเกิดการขายหุ้นจำนวนมากค่ะ ราคาหุ้น ดอทคอม หลายตัว ดิ่งแล้วก็ร่วงลงไปอย่างรุนแรงนะคะ หลายบริษัทเองก็ถึงขั้นว่าต้องล้มละลาย นักลงทุนนั้นสูญเสียเงินมหาศาล ตัวอย่างเช่น เพจ ดอท คอม ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพนะคะ ที่เคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งของวงการออนไลน์ ก็ล้มละลายค่ะ หลังจากเข้าตลาดหุ้นได้เพียงแค่ปีเดียวนะคะ และเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐ โดยเฉพาะในภาคของเทคโนโลยี ทำให้มีการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรม และการลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้นค่ะ มีคำเตือนแปลว่ายังไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่หมายความว่าเราทุกคนนะคะต้องเฝ้าจับตา แล้วก็ต้องระมัดระวังกันอย่างเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้นะคะ ฟองสบู่ของหุ้น เอ ไอ เพราะความเสี่ยงไม่ใช่เพียงแค่ตลาดหุ้นสหรัฐ แต่หมายถึงผลกระทบนะคะ ที่เกิดขึ้นได้ทั่วทั้งโลกเลยทีเดียวค่ะ